สวัสดีค่ะ ก้ามปูนะคะ ชาวปวีโชติบันค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 หัวจงเคอจี้ต้าเฉวยหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Huazhong University of Science and Technology ค่ะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องก้ามปูเลือกเรียนแพทย์คะ
น่าจะเริ่มจากช่วงโควิด ก็คือทุกอาชีพโดนหยุดหมด แต่ว่ามันเหลืออยู่เพียง 2-3 อาชีพที่ยังต้องทำงานอยู่ก็จะหนึ่งในนั้นหลักๆก็คือจะเป็นอาชีพแพทย์ ก็เลยมีความคิดว่าเราอยากทำอาชีพอะไรก็ได้ที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ เราก็จะไม่มีวันตกงาน ก็เลยเลือกเรียนแพทย์ค่ะ
ได้ยินมาว่าก่อนที่น้องก้ามปูเนี่ยจะมาเรียนแพทย์เนี่ยน้องเคยเรียนวิศวะมาก่อน จริงหรือไม่
จริง <laughs> เข้ามหาลัยเร็วด้วยก็คือตอนนั้นสอบเทียบเข้า แล้วก็ยื่นเป็นวิศวะของมหาลัยหนึ่งละกันใช้คำว่าวิศวะของมหาลัยหนึ่งก็เรียนไปแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างใช้ creativity เยอะแล้วก็สูงมาก ซึ่งส่วนตัวไม่ได้เป็นคนที่ชอบ create อะไรใหม่ๆในทุกๆวันก็เลยลองหาสายอื่นที่เหมาะกับตัวเองดู แล้วสุดท้ายก็คือไปนึกถึงช่วงโควิด แล้วก็ตามที่เล่าไปค่ะก็คือมีหนึ่งอาชีพมี1 ถึง 3อาชีพที่มันไม่ตกงานแน่ๆ ก็เลยโอเค เราลองเบนเข็มไปทางแพทย์ดู ก็เลยปัจจุบันก็คืออยู่ตรงนี้
แล้วทำไมถึงต้องเป็นแพทย์จีนคะ
ตอนแรกอะตั้งใจจะยื่นไปประเทศอื่นไม่ยุโรปก็แบบอเมริกาไปเลย แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเราเห็นความก้าวกระโดดของจีน ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าท้าทายอะแบบภายใน 3 ปีเขาทำให้ทุกอย่างมันแบบ settle down ได้ด้วยตัวเขาเองโดยที่ก็พึ่งคนอื่นนะแต่พึ่งค่อนข้างน้อยก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าท้าทายอะประเทศเป็นประเทศที่เราอยากลองไปเรียนรู้ดูประมาณเนี้ยค่ะ
ชีวิตนักศึกษาแพทย์ในจีนเป็นเยี่ยงไรคะน้องก้ามปูตอนไปอยู่นู้นใหม่ๆปรับตัวยังไงบ้าง
เริ่มเลย เป็นการปรับตัวที่ไม่เยอะแต่มันเจอ มันไม่ใช่การปรับตัวที่ยากอะแต่ว่ามันเจอ culture shock ที่มันแปลกกว่าไทยเยอะ คือคนไทยจะเป็นคนที่ใช้คำว่าอะไรใส่ใจเพื่อนแบบใส่ใจคนรอบข้างอะอย่างเช่นสมมุติว่าเพื่อนทำกระติกน้ำตกอะเราก็จะหันไปมองด้วยความ auto แบบ แต่ว่าแบบถ้าเป็นที่จีนอะ ต่อให้คุณเสียงดังหรือทะเลาะกันหรือรถล้มหรือเกิดอะไรขึ้นอะเขาจะไม่ค่อยเข้ามาช่วยแล้วเขาก็จะเป็น feel เหมือน ignore เราไปเลยอะตอนแรกเราคิดว่าเขาใส่หูฟัง แต่ พอมาสังเกตดูดีๆอะไม่ใช่คือเขาแค่ไม่สนใจแล้วเขาเป็นคนสมาธิแล้วก็ concentrate มากๆอะ มันไม่ได้เรียกว่าการปรับตัวแต่มันเหมือนเป็นการแบบ ทำให้เราได้รู้ตัวว่าเออมันไม่ใช่บ้านเราแล้วนะแล้วเราก็ต้องยอมรับกับ culture ที่นี่อะไรประมาณนี้ก็เลยมองว่ามันเป็น อันเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออยากยากประมาณหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนชอบใส่ใจชาวบ้าน
สำหรับใครที่กำลังสับสนว่าจะเลือกเรียนแพทย์หรือเป็นแพทย์ที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าดีไหมนะมีความคิดว่าดี คือก็ต้องยอมรับก่อนว่าการไปเรียนแพทย์ที่ต่างประเทศอะ แล้วกลับมาสอบใบประกอบวิชาชีพที่ไทยอะ ความต่างนี่คือความต่างแบบที่ไทยเขาจะมีชั่วโมงไว้prepare ไว้เนาะสำหรับสิ่งนี้โดยเฉพาะแต่ที่ต่างประเทศเขาไม่มีแล้วเขาไม่ได้สอนเป็นบล็อกเหมือนที่ไทยเขาสอนเป็นเทอมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะ อัดแน่นเป็นข้อแตกต่างที่ฝากไว้ให้คิดว่าถ้าสมมุติว่า เป็นคน ชอบการเรียนแบบเป็นบล็อกก็อาจจะถูกกับที่ไทยมากกว่าแต่ว่าถ้าชอบการเรียนแบบเป็นเทอมแล้วหยุดทีเดียว2เดือนเดือนครึ่งอย่างเงี้ย อาจจะชอบที่จีนมากกว่า สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะที่เรียนอยู่ต่างประเทศและไม่รู้ว่าจะเตรียมตัวยังไงดีแบบโอ้ my god ทุกอย่าง แบบว่ามันประเดประดังเข้ามามันจะทำยังไงก็ก้ามปูก็จะแนะนำนะคะกับ MedMaster ให้สมัครคอร์ส Double X Double นะคะมันก็จะรวบรวมตั้งแต่ NL1 ตะลุยโจทย์ของ NL1 NL2 แล้วก็ NL3 แนะนำนะคะการเรียนแบบนี้จัดเวลาตัวเองได้มีทีมปรึกษาเป็นของตัวเองสอนโดยอาจารย์หมอและทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญไม่มีอีกแล้วมันเลิศมากคุณพี่เพราะฉะนั้น Double X Double ฝากไปด้วยนะคะ